สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้อันก็มีรถสวยเข้ามาอีกคันหนึ่งมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแนะนำเป็นในส่วนของรถสไตล์ครอบครัวนะครับ เป็น HONDA BR-V 1.5 ตัว V รถปี 2017 นะครับ สีขาวเดิมโรงงาน ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นตัวโครเมียมนะฮะขนาดใหญ่นะครับ และก็ส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นสไตล์คล้ายๆกับมินิแวนนะครับ ก็คือใช้ในครอบครัวได้นะครับ หรือว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยพื้นที่ภายในมันค่อนกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวรถรุ่นนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันคือ Honda Jazz แหละ แต่มันยืด body ตัวรถให้มันยาวขึ้นแค่นั้นเองนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นตัวรถรุ่นใหม่อะไรหายาก พวกแบบอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะแพงไม่จริงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันคือเป็นตัวรถเดียวกัน แต่แค่เอาในรถเก๋งของแบรนด์ Honda หลาย ๆ รุ่นเนี่ยเอามารวมให้เป็น BRV แค่นั้นเองนะครับ เรามาดูเครื่อง 1.5 กันบ้างครับสำหรับในส่วนของตัวเครื่อง 1.5 ลิตรนะฮะ จะเป็นตัว L15 นะครับ เครื่องเดิมนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆ เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง 1.5 ที่เป็น 4 สูบเรียงค่อนข้างที่สวยมาก แห้งๆเลยนะฮะไม่เยิ้มแน่นอนนะครับ เรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับ เดี๋ยวออกจากร้านเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบต่างๆ ตรงนี้เรา service ให้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อครับสำหรับในส่วนของด้านข้างเนี่ยการตกแต่งที่มาจากโรงงานนะฮะก็จะมีตัวคิ้วสีดำด้านนะครับแม็กอลลอยตรงนี้ก็จะเป็นตัวสี two-tone นะฮะขอบ 16 นะครับแล้วก็ยางแม็กซิสตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ใส่เป็นตัวปี 2019 นะครับส่วนสำหรับไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะมือเปิดทั้ง 4 บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับกันสาดมีให้ครบแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัว rack หลังคา ตรงนี้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับบางคนที่ต้องการไปเป็นพวกแบบแคมปิ้งนะฮะออกไปเที่ยวกับครอบครัวรักธรรมชาติอะไรแบบนี้เนี่ยอันนี้พร้อมๆเลยอีกคันหนึ่งนะครับสีด้านข้างสวยเสมอกันทั่วทั้งคันนะครับอีกอย่างก็คือในเรื่องตัว warranty ร้านนะครับเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่อง และก็เกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกฉุกเฉินช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยนะฮะฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับรองรับ E85 แล้วเรียบร้อยโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนะฮะมันจะเป็นสไตล์ประมาณนี้ จริงๆเนี่ย BRV มันจะแบ่งออกมาเป็นตัว 2 รุ่นนะครับก็คือจะมีทั้ง 5 ที่นั่งแล้วก็เป็นตัวแบบ 7 ที่นั่งอันนี้จะเป็นตัว V นะครับหรือว่าเป็นตัวรองท็อปก็จะเป็นแบบ 5 ที่นั่งนะครับเบาะตอนที่2นะครับสามารถพับเก็บได้แบบ 60/40 แล้วก็ในส่วนของตัวพื้นที่ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากนะฮะถือว่าเป็นห้องบรรจุสัมภาระขนาดใหญ่ได้เลยนะครับทีวีสักเครื่องนึงเนี่ยเอาไปใส่เนี่ยพื้นที่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดในแนวแบบขนของด้วยใช้งานด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นตัว7ที่นั่งอย่างเดียวนะครับเป็นแบบนี้ก็ได้เราหาพวกแบบผ้าปูนะครับหรือว่าพวกแบบผ้าห่มนุ่มๆเนี่ยมานั่งรองอีกทีนึงตรงนี้ก็ถือว่าชดเชยในเรื่องตัวเบาะได้ลงแล้วนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัว body ด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราเข้าดูภายในกันต่อครับ สำหรับด้านในนะครับก็จะมีตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้และก็สำหรับตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็น CD วิดีโอ MP3 นะครับมีที่เสียบ AUX นะฮะและก็ตัวระบบปรับอากาศตรงนี้ก็จะเป็นแบบออโต้นะครับนี่ในเรื่องของตัวส่วนของ ควบคุมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวระบบแบบ Max Cool นะครับทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมันเย็นไวมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2ใบนะฮะตัว power outlet แบบ 12 โวลต์นะครับแล้วก็ที่เสียบ USB นะครับส่วนสำหรับตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้มีเป็นตัวเกียร์ S ให้แล้วก็ตัวเกียร์ L ให้ไว้พอเวลาที่เราจะลงทางลาดชันหรือว่าพอเวลาที่เราจะเร่งแซงนะครับ สำหรับตัวพวงมาลัยนะฮะก็จะเป็นแบบ multifunction ควบคุมกับตัวเครื่องเล่นอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรเพิ่มเติม และก็ส่วนของเรือนไมล์เนี่ยคันนี้ไมล์50,000 โล จะเป็นเรือนไมล์สไตล์แบบพวกแบบซิตี้อะไรประมาณนี้แหละเหมือนกันเปี๊ยบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวการตกแต่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว body ด้านนอกหรือว่าภายในเนี่ยมันจะเป็นการเอารถหลาย ๆ รุ่นเนี่ยมาผสมมัดรวมกันให้กลายเป็นตัวรถตัวใหม่แบบนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเลิกกังวลไปได้เลยในเรื่องตัวอะไหล่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถใส่กันได้อยู่แล้ว ในส่วนของตัวเครื่องนี้ก็เป็นรหัส L15 เหมือนเดิมนะฮะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับแล้วก็ตัวกุญแจนี้ก็จะเป็นแบบรีโมทนะครับในตัว traction control นะครับหรือว่าการล้อหมุนฟรีมาให้นะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าตัว central lock มองข้างนะครับไฟฟ้าหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวเบาะ ผ้าสีดำนะฮะสภาพค่อนข้างที่สวยมากนะครับ ถ้าเกิดถามว่าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยการใช้งานน้อยสภาพเดิมนะครับ อันนี้รับประกันได้เลยว่า ถ้าเกิดใครที่จะเริ่มออกรถใช้งานคันแรกนะฮะ มันคืออยู่ในคลาสนี้ได้ เพราะว่าอะไรมันเป็นตัวเครื่อง 1.5 นะครับ มันอยู่ในคลาสนี้ได้ สมมุติว่าคุณลูกค้ามาดูแล้วเนี่ย บางคนอาจจะดูข้อมูลมาแล้ว บางคนอาจจะศึกษาตัวรถคันนี้มาแล้ว มันไม่มีตัวแอร์ตอนที่ 2 ก็จริงนะครับ แต่อย่าลืมนะฮะสิ่งที่มันทดแทนก็คือในส่วนของตัวระบบ Max Cool ตรงนี้ ที่มันสามารถกระจายความเย็นให้ไปถึงตอนหลังได้นะครับ อันนี้อันเชื่อได้เลยว่ามันทดแทนตรงนี้กันได้อยู่แล้ว ถึงจะไม่มีแอร์ตัวตอน 2 ก็จริงนะครับ โดยทั้งหมดทั้งรวมเนี่ยที่เราดูกันมาเนี่ยรถพร้อมใช้งาน ถ้าเกิดใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันหน้ารถ แล้วก็บอกรายละเอียดคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนของ BRV 1.5 ตัว V คันนี้นะครับสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคานะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 499,000 บาท อันย้ำนะครับ 499,000 บาท ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ ตรงนี้ฟรีดาวน์ได้เลยใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับขอเพียงแค่มีอาชีพ และก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้แค่นั้นเองที่เหลือรายละเอียดในการออกรถ แต่ละอาชีพเป็นยังไงต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง โทรที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ID Line แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลย คลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วย ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ